สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีลำโพงรุ่นใหม่จากทาง Sony มาให้ดูครับ กับตัวของ BRAVIA Theatre U ครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือกล่องลำโพงนะทุกคนไม่ใช่หูฟังนะที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือลำโพงนะครับ มันเป็นตัวของลำโพงแบบคล้องคอครับ ที่ให้ประสบการณ์เสียงรอบทิศทางตอนที่เราดูหนังครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวของลำโพง Sony BRAVIA Theatre U เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันทำยังไงได้บ้าง แล้วเหมาะกับใครบ้างเดี๋ยวว่ากันครับ
Give me your loving, give me your loving, just give me your loving, give it to me, baby. Give me your love.
ทีนี้เรามาแกะกล่องตัวของ BRAVIA Theatre U ไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้คือตัวของด้านหน้าแพ็กเกจนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะระบุในเรื่องของสเปคที่น่าสนใจของตัวลำโพง BRAVIA Theatre U ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอันที่น่าสนใจสำหรับผมเนี่ยก็คือตัวของรองรับเรื่องเสียง Dolby Atmos ในตัวลำโพงตัวนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจสำหรับผมนะครับก็คือเรื่องของการใช้งานในแบบที่เป็น สามร้อยหกสิบ Spatial Sound Personalizer อันนี้มันก็จะแบบสอดคล้องกับตัวของ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมสนใจก็คืออ่าเรื่องของแบตเตอรี่อันนี้นะครับ ตามสเปคเนี่ยที่ระบุไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง สิบสอง ชั่วโมง ต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้ง ถ้าคุณดูโดยที่มีสมาธิไม่รับโทรศัพท์อะไรเลยเนี่ย อันนี้ก็คือได้ถึง ห้าถึงหก เรื่องโดยประมาณครับ อันนี้ผมเอาตัวจริงให้ดูก่อน ในกล่องเขามีแค่นี้เลยเนี่ยครับอ่าแค่นี้เลยต้องบอกว่าตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยมันไม่ใช่ตัวของลำโพงคล้องคอรุ่นแรกจากทาง Sony นะครับ เพียงแต่ว่าตัวของรุ่นใหม่เนี่ยมันคือโฟกัสไปเลยกับชื่อรุ่นของเขาเนี่ยก็คือ BRAVIA Theatre U ก็คือเน้นในเรื่องของการใช้ดูหนังอมอบประสบการณ์ในเรื่องของเสียงรอบทิศทางที่ตัวลำโพงเนี่ยมันอยู่ที่คอของเราแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวของลำโพงนะครับตรงนี้โอเคเรามีหน้าลำโพงสองข้างแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวผ้านะครับที่มีความจะบอกว่านิ่มไหมก็ไม่เชิงครับแต่คือเป็นลักษณะที่เป็นผิวสัมผัสแบบผ้านะครับแล้วก็ตรงก้านตรงนี้นะครับรวมถึงด้านหลังเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นตัวของซิลิโคนนะครับที่มีความนิ่มอยู่ประมาณนึงคำถามคือมันทำให้เรารู้สึกระคายเคืองไหมนะครับทั้งตอนที่เราใส่เสื้อหรือแบบเราดูหนังอยู่บ้านแล้วเราไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยเอามันโดนผิวของเราแบบนี้เออจากที่ผมลองมานะครับตรงนี้เนี่ยตัวของผิวสัมผัสตรงนี้ไม่ได้รู้สึกระคายเคืองกับผิวของเรานะครับทีนี้คนมีคนสงสัยครับว่าเวลาที่ใช้งานตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยเอ้ยมันจะเข้ากับสรีระช่วงคอช่วงกว้างของไหล่ที่เราจะวางตัวของลำโพงเข้าไปแบบนี้เนี่ยได้เหมาะเจาะพอดีไหมตรงเนี้ยจากที่ผมใช้งานมานะครับตรงนี้ทาง Sony เขาก็คิดการบ้านมาดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจับตัวลำโพงแบบนี้ครับเราก็ออกแรงนิดเดียวเลยครับตัวลำโพงมันจะโค้งไปครับตัวก้านเนี่ยมันก็จะโค้งแล้วก็อยู่ทรงแบบนี้เลยครับอย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับหรือถ้าจะเอาให้กว้างเราก็กางออกไปแบบนี้ครับมันก็จะอยู่ทรงที่เป็นตัวกว้างๆแบบนี้เวลาที่ใช้งานจริงเมื่อกี้เราดัดไว้กว้างใช่ไหมครับตรงนี้มันดูแบบโหไม่ไม่พอดีกับที่ผมจะใช้งานเนี่ยผมก็จับเข้ามา ให้แบบจัดทรงให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยครับ เท่านี้ตัวของ BRAVIA Theatre U ก็พร้อมที่จะให้เราใช้งานแล้วครับ ทีนี้มาถึงในเรื่องของการใช้งานตัวของลำโพง Sony BRAVIA Theatre U ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อตัวของลำโพงตัวนี้มันคือตัวของ Bluetooth ครับ หมายความว่าจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของลำโพงอันเนี้ยกับทีวี Sony เท่านั้นนะครับ ด้วยความที่พอเป็นบลูทูธเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่อลำโพงตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยเข้ากับทีวียี่ห้ออะไรก็ได้ครับตรงนั้น หรือแบบอย่างผมเนี่ยผมลองเอามาต่อกับตัวของ iPhone iPad อะไรแบบเนี้ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อเข้ากับตัวของอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของ Sony เนี่ยจะได้เสียงแค่ตัวของส่วนของเสียงที่เป็นสเตอริโอเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากจะใช้เรื่องของเสียงที่เป็นรอบทิศทางรวมถึงตัวของ Dolby Atmos เนี่ยจะต้องเป็นทีวี Sony ในกลุ่มรุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คืออย่างตัวของ BRAVIA เก้า BRAVIA เจ็ด แบบเนี้ยส่วนถ้าเป็นทีวี Sony ใน Line Up สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยหลายรุ่นก็จะรองรับเช่นกัน เพียงแต่ว่าจะต้องซื้อตัวของอุปกรณ์เสริมที่เป็นตัวส่งสัญญาณให้รองรับในเรื่องของเสียงรอบทิศทางเพิ่มเติมครับ ประสบการณ์ที่ได้จากการใช้ตัวของ BRAVIA Theatre U ดูหนังเนี่ยมันแตกต่างจากการที่เราเปิดลำโพงทีวีเสียงดังแบบสิ้นเชิงเลยครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าคงคล้ายๆกันมั้งอ่ะมีลำโพงตรงนี้เทียบกับการที่เราแบบเปิดลำโพงเสียงดังจากทีวีอะไรแบบนั้น ปรากฏว่าพอเรามาใช้จริงๆเนี่ยเฮ้ยมันมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแล้วครับ ถ้าเป็นการเปิดลำโพงทีวีเสียงดังเนี่ยโดยทั่วไปเสียงมันจะลอยอยู่ด้านหน้าทีวีแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่คือพอมาเป็นตัวของลำโพงคล้องคอ BRAVIA Theatre U เนี่ยเสียงมันจะอวนๆอยู่ตรงคอเรา แล้วก็ใกล้ๆหูเรา ตัวหน้าลำโพงมันหงายหน้าขึ้นมาเนี่ยเสียงมันถูกผลักขึ้นมาอยู่ด้านบนมันก็จะใกล้หูเรามากขึ้นตรงนั้น แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ เวลาที่ดูหนังเนี่ยต่อให้ตอนเนี้ยผมต่อแล้วได้เป็นเรื่องของเสียงแบบที่เป็นแค่สเตอริโอเนี่ยตอนที่ดูหนังเนี่ยก็ให้ประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าดีกว่าที่เราเปิดทีวีเสียงดังครับ จะให้มิติเสียงคนละแบบ แล้วก็เรื่องรายละเอียดเสียงครับ มันให้รายละเอียดเสียงต่างๆเนี่ยที่บางอย่างเราจะรู้สึกว่าถ้าเราใช้ลำโพงทีวีเราจะไม่ได้ยินเสียงนี้ เสียงแบบฝีเท้าไกลๆแบบแบบนี้เราจะรู้สึกถึงมิติใกล้ๆได้บางช่วงครับตรงนั้น อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมเปิด James Bond ใน Amazon Prime เนี่ยก็ให้เสียงเนี่ยที่แบบพอเป็นฉากที่มันแอคชั่นมากๆเนี่ยมันก็ให้มิติเสียงเนี่ยที่มันดูตื่นเต้นดีนะครับแล้วก็รู้สึกเรามีเนี่ยอารมณ์ร่วมไปกับตัวของหนังเนี่ยเพิ่มมากขึ้น หรืออย่างกลุ่มหนังที่ดูลึกลับลึกลับดูหนังผีหนังแบบ horror หนังสยองขวัญอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยเสียงมันให้มิติเสียงที่เรารู้สึกว่ามันดูน่ากลัวเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับคอของเราหูของเราจริงๆ ถ้าเทียบกับการที่ใช้ตัวของหูฟังเนี่ยก็จะแตกต่างกันเหมือนกัน ตัวของการใช้หูฟังเวลาที่เราต่อบลูทูธกับหูฟังเข้ากับทีวีเนี่ยถ้าเป็น in-ear เสียงมันอยู่ในหูของเราเนี่ยอันเนี้ยเสียงมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับแต่คือความสบาย ในการที่จะดูหนังเนี่ยอันเนี้ยก็แตกต่างกัน ตัวของหูฟังแน่นอนถ้าเป็น in-ear มันให้เสียงเบสเสียงต่ำที่แบบโอ้โหตุ้มตามมาก หรือถ้าเป็น full size เนี่ยเราก็ต้องครอบหัวอยู่แบบนั้น ซึ่งตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยก็จะให้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งที่เราไม่ต้องใส่ตัวของหูฟังครอบหัว หรือเป็นตัว in-ear เราแค่คล้องคอไว้แบบนี้ มันก็จะสบายเวลาที่เราดูหนังครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างตัวของ BRAVIA Theatre U ถ้าเทียบกับการใช้ตัวของหูฟังครับ ส่วนเรื่อง character เสียงเวลาที่เราดูหนังดูซีรีส์เนี่ยจากที่ผมจับสังเกตนะครับ ตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยให้ในเรื่องของเสียงพูดเนี่ยที่สังเกตได้เลยว่าคมขึ้นชัดขึ้นตรงนั้น เสียงพูดเนี่ยจะลอยๆอยู่ตรงด้านหลังเนี่ยสังเกตได้ง่ายมาก dialogue พูดต่างๆเนี่ยเราได้ยินชัดมากขึ้นครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะถูกใจหลายคนที่เเวลาดูหนังแล้วรู้สึกว่าเสียงพูดเนี่ยมันดูจมๆไปกับตัว sound ตัวของบรรยากาศตรงนั้น ถัดมาในเรื่องของความตุ้มตาม ความกระหึ่มของเสียงตรงนี้อันเนี้ยยอมรับว่ามันไม่ได้กระหึ่มมากครับ เสียงมันจะอวนๆตรงเนี้ย sound stage มันไม่ได้ออกแบบโหรู้สึกว่ากว้างไกลแบบเหมือนที่เราใช้ตัวของ soundbar หรือแบบใช้ตัวของที่เป็น home theater แบบนั้นเเสียงเนี่ยจะอวนๆอยู่ประมาณเนี่ยครับโดยทั่วไปนะครับ ความกว้างของเสียงก็อยู่เนี่ยแถวแถวหูประมาณเนี่ยครับถามว่าเรารู้สึกได้ไหมถึงมิติเสียงที่มันแบบซ้ายขวาเนี่ยจากที่ผมลองดูหนังหลาย ๆ เรื่องนะครับถ้าเป็นเรื่องที่มีจังหวะที่ตัวของเสียงแล้วก็ภาพเนี่ยมัน pan แบบซ้ายขวาหรือขวาซ้ายอะไรแบบนี้ตัวของการไล่เสียงเนี่ยเราก็รับรู้ได้จากตัวของ BRAVIA Theatre U ตัวนี้ครับอีกเรื่องนึงเนี่ยที่ต้องบอกกันก็คือด้วยความที่ตัวของลำโพงตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยเสียงมันจะไม่ได้แน่นเท่ากับการใช้ Soundbar แล้วก็มีพร้อมตู้ Subwoofer แบบนั้นนะครับ พอมาเป็นตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยในเรื่องของเสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยพอมีให้เราจับสังเกตได้ครับ เสียงเบสเสียงต่ำของลำโพงตัวนี้มันจะให้มิติเสียงแบบกลางๆครับ เท่าที่ผมจับสังเกตนะครับ ตรงนี้ผมว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของทีมออกแบบก็ได้ที่ทำให้เสียงเบสเสียงต่ำอ่ะมันดูไม่ได้หนักไม่ได้แน่นจนเกินไป เพราะว่าจากที่ผมลองดูหลาย ๆ เรื่องเนี่ยแล้วลองคิดตามว่าถ้าตรงเนี้ยฉากเนี้ยเราเคยดูแล้วเสียงเบสเสียงต่ำมันประมาณนี้ หรือตัดสลับไปที่ลำโพงที่ผมใช้อยู่แบบเนี้ยเราได้ยินเสียงเบสเสียงต่ำแต่ถ้าเป็นตัวของลำโพงคล้องคอเนี่ยแล้วเสียงเบสเสียงต่ำมันแบบอยู่ใกล้หูเรามากมันถูกผลักให้เราได้ยินแบบแน่น ๆ อยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะล้าหรือแบบอื้ออื้ออึงอึงจนเกินไปก็ได้ครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็เป็นเรื่องไม่ได้คาดคิดมาก่อนกับลำโพงตัวนี้เนี่ยก็คือผมใช้ลำโพงตัวนี้ฟังเพลงตอนที่ผมดื่มกาแฟ ถ้าเป็นการใช้ตัวของลำโพง iPhone เราจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของรายละเอียดของตัวเรื่องเสียงเพลง แต่คือพอมาเป็นตัวของ BRAVIA Theatre U ทุกคน อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการที่เราใช้หูฟัง เวลาเช้าๆครับเราเวลาเราดื่มกาแฟเนี่ยเราก็คงไม่ได้อยากหัวรีบเร่งมาใส่ตัวของหูฟังให้มันแบบมีอะไรอยู่ตรงหูของเรา แต่คือพอมาเป็นตัวของลำโพงคล้องคอ feeling อารมณ์เอ้ยมันโอเคมาก ผมว่าน่าจะชอบนะกับตัวของ BRAVIA Theatre U เวลาที่ตื่นมาเสร็จมันแบบร่างกายมันแบบ autopilot เดินไปห้องครัวเสร็จ กดกาแฟคือแล้วก็ดื่มกาแฟแบบนั้น ทีนี้มาถึงในเรื่องของการลองเสียง Surround ตัวของ Spatial Sound Dolby Atmos ในลำโพงตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้มีทีวีที่รองรับคำถามคือผมทำยังไงนะครับ ก็คือผมขอทาง Sony เนี่ยไปถ่ายที่ Sony Store ที่ Paragon กับทีวีรุ่นใหม่ของทาง Sony เลยก็คือตัวของ BRAVIA เก้า นะครับ BRAVIA เก้า ที่เพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยเนี่ยเเราสังเกตได้เลยว่าตั้งแต่ตอนที่เราเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับทีวีที่มันรองรับเรื่องของเสียงตัวของที่เป็นตัวของ Spatial Sound เนี่ยอ๋อ มันจะขึ้นเมนูมาเลยครับ พอเราเชื่อมต่อตัวของบลูทูธเสร็จเนี่ย แล้วมัน detect ได้ว่าตัวของลำโพงอ่ะมันรองรับเรื่องของ Spatial Sound มันจะมีข้อความขึ้นมาเลยว่า อ๋อ device อันเนี้ยรองรับเรื่องของ Spatial Sound นะตรงนั้น โอเคทุกคนอันนี้ผมมาลองตัวของ BRAVIA Theatre U ที่ร้าน Sony นะ มาลองในเรื่องของเสียงที่เป็น Surround กับตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยว่ามิติเสียงเนี่ยมันแตกต่างกันไงกับที่ผมลองที่บ้าน ตอนที่ผมดูนะครับตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมลองใน Netflix อะทุกคนตัวของหนัง Mission Impossible เลือกแต่หนังแอคชั่นที่เป็นตัวของเสียงที่เป็น Dolby Atmos เนี่ยเพื่อดูว่าจังหวะที่เรื่องของเสียงเนี่ยมันเปล่งออกมา มันทำมิติเสียงเนี่ยได้แตกต่างกับที่เราดูที่บ้านไหม ปรากฏว่ามันสามารถทำได้ให้ผมอะรู้สึกได้จริงว่ามิติเสียงเนี่ยระหว่างสเตอริโอที่เราดูอยู่ที่บ้าน กับตอนเนี่ยที่มาลองในเรื่องของเสียงที่เป็นตัวของเสียงเสียง surround ของตัว BRAVIA Theatre U ตัวเนี้ยเฮ้ยมันเป็นอีก step หนึ่งไปเลย เวลาที่เราใช้ตัวของเสียงที่เป็น surround แบบเนี้ยเอาตัวของเสียง Dolby Atmos ที่ตัวของ BRAVIA Theatre U มัน support เนี่ยมิติเสียงมันจะไม่ได้กว้างจนแบบเหมือนตัวของ Home Theater นะทุกคนเองต้องอธิบายก่อนยังไงซะพอมันอยู่ตรงคอเนี่ยเรื่องของมวลเสียงมันจะอยู่ข้างๆหูใกล้ๆหูของเราเป็นหลักนะครับตรงนั้น แล้วก็ตัวซีรีส์อันหนึ่ง ที่ผมรู้สึกชอบมากตอนที่ใช้ตัวของ BRAVIA Theatre U ตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องซีรีส์อยากกลับบ้านที่เป็นกระแสของซีรีส์ในไทยตอนนี้มากที่มาตัวของ Sound Effect เรื่องของเสียงต่างๆ ในตัวของซีรีส์อันเนี้ยมันจะมีความหลอนๆใช่ไหมทุกคนใครดูแล้วเนี่ยอันนี้พอใช้ตัวของลำโพง BRAVIA Theatre U เนี่ยเฮ้ยมันแบบเรารู้สึกว่าอินไปกับตัวของซีรีส์เสียงต่างๆเนี่ยมันทำให้เราระทึกขวัญมากขึ้นด้วยนะทุกคน อันนี้เนี่ยใครที่มี BRAVIA Theatre U อยู่ในมือตอนนี้นะ ลองเปิดดูกับตัวของซีรีส์อยากกลับบ้านดูครับว่าเราจะได้ความที่มันแบบหลอนๆอีกแบบโอ้มากกว่าที่เราแบบฟังด้วยตัวของที่เป็นเสียงแบบสเตอริโอไปอีก step หนึ่งเลยครับ ทีนี้คนมีคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราใช้ตัวของ BRAVIA U Theater เนี่ยเราดูหนังอยู่แบบนี้เนี่ยแล้วเราคล้องคอเจ้าตัว BRAVIA U Theater เนี่ยเอ้ยเสียงเนี่ยมันออกมาเราได้ยินชัดแล้วเนี่ยคำถามคือแล้วคนรอบๆข้างเรา หรือคุณภรรยาคุณแฟนเรา นั่งอยู่ข้างๆกันแบบนี้เขาจะได้ยินชัดเจนไหมนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผม set up ตัวไมโครโฟนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ผมใช้ตัวของไมโครโฟน shotgun นะครับ เสียงตอนนี้เนี่ยผมว่าคุณผู้ดูก็จะรู้สึกว่ามันไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ มากกว่าตัวของ wireless ที่ผมติดอยู่ตรงที่ตัวเสื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็จำลองให้ดูครับว่าคนที่อยู่ห่างเราไปที่เนี่ยประมาณหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซนเนี่ยเขาได้ยินเสียงลำโพงแบบไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ set up ตัวของเสียงลำโพงอยู่ที่ระดับเสียงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดูแล้วคุณผู้ดูลองสังเกตดูว่าได้ยินเสียงจากลำโพงไหมถ้าอยู่ห่างกันในระยะประมาณนี้นะครับ
ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ไว้เจอกันคุณทนาย
คุณเจาะจมูกเหรอ เจ๋งจังเลยค่ะฉันว่าฉันจะเจาะอยู่พอดีเลย เคยมีผู้ชายสอนที่นั่นอยู่คนหนึ่งชื่ออะไรนะ โยฮันนี้ละมั้ง ฉันไม่เก่งเรื่องนี้เลยขอพูด
อ่ะตอนนี้ผมพูดก่อนผมได้ยินเสียงจากลำโพงเนี่ยค่อนข้างดังมาก
ตรงกันละกัน ออมฉันทำงานให้ทนายของเทรเวอร์เองเลย
นะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ที่คุณผู้ดูอยู่ห่างกับผมเมตรนิดๆเนี่ยได้ยินเสียงจากลำโพงเนี่ยแบบไหนลองสังเกตกันดูนะครับ
ว้าว พูดจริงเหรอ ขอโทษที่โผล่มาแบบนี้แต่เออ เราแค่ทำงานของเรา ซึ่งเราต้องตามสืบทุกเรื่อง
ทนายคนนั้นก็ทำแบบนี้รู้ไหม
เดี๋ยว ใครอะเจอรี่เหรอ
ใช่ เจอรี่ ฉันบอกเขาว่าไปให้พ้นหน้า และจะบอกคุณด้วย
ส่วนตอนนี้เราใกล้ชิดกว่าเดิมที่ระยะ หกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ลองดูว่าทุกคนได้ยินเสียงยังไงครับ
คุณโอเคนะ ดูประหม่าจัง
ขึ้นเมื่อปีก่อนผมคงซัดยาไม่ต่างกับลูกอม
ฉันเข้าใจ ขอถามอะไรหน่อยสิ
ว่า
ลอน่า คนที่ไม่ไว้ใจฉัน
พร้อมยังคะ
พร้อมไปกันเถอะ
สี่เจ็ดเก้าสองสอง โจทยื่นฟ้องเทอเรลโคลแมน
เอาล่ะ คุณฮอลเลอร์ คุณได้โอกาสตรวจสอบสัญญารับสารภาพของคุณโคลแมนแล้ว เราพร้อมที่จะลงนามวันนี้หรือไม่
ถามว่าตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ผมว่าเอาจริงแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนที่นึกได้แหละครับว่าเราเนี่ยเฮ้ยมองเห็นตัวของลำโพงตัวเนี้ยคล้องคออันเนี้ยเฮ้ยเราเอาไปประยุกต์ใช้งานแบบไหนได้บ้าง อย่างเช่นคนที่ไม่สามารถที่จะเปิดทีวีเนี่ยเสียงดังมากๆได้ ต่อให้มีตัวของ Home Theater อยู่ในห้องในบ้าน มีตัวของ Soundbar อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีจังหวะที่เราไม่สามารถที่จะเปิดตัวของเสียงเนี่ยให้มันกระหึ่มเต็มห้องได้แบบนั้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งถ้าเราอยู่ที่คอนโดแบบนี้ถ้าเราจะเปิดตัวของเสียงทีวีให้มันแบบเสียงดังสะใจเราเนี่ยก็อาจจะไปรบกวนห้องข้างๆได้แบบนั้น ซึ่งตัวของ BRAVIA Theatre U ตัวเนี้ยมันเป็นลำโพงคล้องคอเราแค่เปิดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต่อให้เราเปิดให้มันแบบที่ระดับ เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงซะเสียงที่เรารู้สึกว่ามันดังแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดังออกไปจนถึงแบบโหไปรบกวนนอกห้องจนถึงแบบเพื่อนบ้านหรือคนข้างๆเราอะไรแบบนั้นครับโดยรวมเนี่ยสำหรับผมกับตัวของ BRAVIA Theatre U เนี่ยผมถือว่าทำได้น่าประทับใจมากที่แบบมันมอบประสบการณ์ที่แตกต่างจากตัวของการใช้ตัวของที่เป็นหูฟังจากตัวของการที่เราเปิดทีวีเสียงดังๆอะไรแบบนั้นเนี่ยอย่างที่ไม่เคยได้มาก่อนครับใครที่สนใจลองไปดูกันได้ที่ Sony Store ครับตอนไปลองอย่าลืมว่าเอาหนังที่เราชอบแล้วเราจำฉากนี้ได้จำเสียงตรงแบบซีนนี้ได้เนี่ยเอาไปลองกับตัวของ BRAVIA Theatre U ตัวนี้ดูครับแล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยอย่าลืมขอที่ร้านลองกับตัวของทีวี Sony รุ่นใหม่ๆให้ได้เป็นเสียง Surround ครับจะได้มิติอารมณ์อีกแบบหนึ่งเลยครับสำหรับผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ